โอ้ยลืมเอาอันนั้นมาให้อีกแล้ว
ได้กี่คนละ ได้พอ10คนหรือยัง สมาชิกได้พอ10คนยัง
ประกาศดิประกาศ
ได้พอ10คนยัง อะไรนะ
ประกาศดิประกาศดิไม่มีนี่ประกาศ
ได้4 คนค่ะ
โอ้ยพี่ยุ้ยได้4 คนอยู่4 คนเหรอพี่ยุ้ย
ตอนนี้
เหลืออีก4คน
ได้4เมื่อเช้าได้ 4 คน
โอ้ย ทำไม
อ๋อวันนี้เพิ่งได้4
เมื่อวานนี้ได้63แล้ว
โอ้นึกว่า
63 เอาให้หมดบ้านราชเลย เอาให้หมดบ้านราชเลย เดี๋ยวจะประกาศ จะไปเป็นสมาชิกซ้ำซ้อนไม่ได้นะ
ไปประกาศเลยไปประกาศเลย
เฮ้ยหลวงปู่ประกาศเอง
เอาเปิดเสียง ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮะ
ข้างล่างมีสวิตช์ฮะ
ฮัลโหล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 ดังแล้วนะ
ดังแล้วดังแล้ว
ออกไปข้างนอกแล้วนะเนี่ย
ดังแล้วฮะดังแล้ว
อ้าว ชาวบ้านราชทั้งหลาย ผู้ใด ยังไม่ได้สมัครเป็นสมาชิก สัมมาธิปไตยพรรคสัมมาธิปไตย อ้าว ฝ่าวๆเด้อ รีบมาสมัคร
อยู่ไหนเฝ้ามา
รีบมาสมัครซะพยายามเพื่อช่วยกัน
เมื่อวานพ่อครูสมัครไปแล้ว
อาตมาสมัครไปแล้วเบอร์ number เลข88ใครยังไม่ได้มาสมัครไปให้ครบ500
ตึกเงินศูนย์ตึกเงินศูนย์
มาให้ครบ500เดี๋ยวเขาจะได้นำไปแจ้งแก่กกต.
ประชาชนกับทะเบียนบ้าน
ชั้นล่างเฮิน00
เอาทะเบียนประชาชนกับทะเบียนบ้านมาด้วยนะ
ชั้นล่างเฮินศูนย์ครับ
เป็นหลักฐานในการที่จะเอามาลงบันทึก
ที่ชั้นล่างเหมือนศูนย์ค่ะ
นะที่ชั้นล่างเฮือนศูนย์
ชั้นล่าง
ชั้นล่างเฮือนศูนย์ศูนย์ เฝ้ามาเฝ้ามา
เสียงจริงไม่ใช่เทปนะคะ
เสียงสดสด นี่พูดสดสด
อาตมารออยู่นี่นะ
อาตมาจะไปเที่ยวแล้วไม่ใช่หรอ
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวไปเปิดเอาเทปไปเปิด
เปิดซ้ำไปสิ